หายどうも NatZilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกัน NatZilla นะครับผมก็มาถึงวิดีโอบทที่ แปด กันแล้วนะครับผมของ event เกาะยักษ์ของเกม Fate Grand Order นะ โอเค ก็ตอนที่ แปด บทที่ แปด เนี่ยชื่อตอนว่ายักษ์ตนที่ สอง ปรากฏก็คือเป็นประตูฟ้าแล้วนะครับผมเราจะสู้กับยักษ์สีฟ้ากันแล้ว โอเค เข้าในส่วนเนื้อเรื่องกัน ยักษ์ใหญ่ตนที่สองปรากฏ ประตูใหญ่ที่สองเนี่ยน่าจะเป็นที่นี่นะคะ ประตูสีฟ้าเชียว มือระวังตัวดีนะทุกคน ก็น่าสามารถคาดการณ์กันได้แล้ว แต่ว่ามีปฏิกิริยาของเซอร์วานอยู่ โอ้โหโผล่มานิ่มๆเลยเนี่ย ค่ะ ก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้เลยค่ะ คนที่เฝ้าป้องกันประตูที่สองเนี่ยคือสาวงามคนนี้อย่างฉัน มีกฎจิงจอกที่ท่านเนี่ยสามารถพึ่งพาได้ ในเวลาที่สรรเสริญเทพเจ้าแห่งเหล้า นี่ไงสาวงามที่กำลังเมาอยู่ ทามาโมโนมาเอะคนนี้ยังไงล่ะคะ ทามาโมโนมาเอะซังเหรอคะ ทำไมอ่ะ อ่ะแก แกเป็นฟ็อกที่แบบว่าเคยเจอมาก่อนนี่นา คิโตกินะครับ โอยะ ที่อยู่ตรงนั้นมันคิโตกิซังนี่นา ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะโผล่มาตอนที่นั่งบนของเล่นที่ดูน่าสนุกมากเลยนะคะ ฮ่า ดีจังเลยนะคุณเนี่ย แบบว่าไม่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถอยู่ได้แบบว่าธรรมดาธรรมดาแค่ได้อย่างแบบไม่มีอะไรต้องคิดอะไรมาก แทนที่จะแบบสนุกได้กับความรู้สึกจากใจเนี่ย แต่ด้านสนุกต่อของที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยโหยจ้าจ้าเท่มากเลยจ้า เกิดอะไรขึ้นหรอคะเนี่ย ดูเหมือนว่าเหน็บแนมก็อยู่เลย แถมตาก็นะ ฟอก นี่มันหมายความว่ายังไงกัน แกเนี่ยอยู่ฝั่งยักษ์นั่นหรือ โอ้จะเป็นเหรอ ต้องการคำอธิบายเหรอ ข้อหนึ่งรบกวนด้วยค่ะ ข้อสอง มากก็พอเดาได้นะ อธิบายมาสิฟอก คนดูได้เข้าใจ ฉัน ฉัน แบบรอมาตลอดเลยค่ะ รออะไรเหรอ ก็แบบเนโรซังเนี่ยได้บทบาทตลอดเลยเนี่ย ก็ขนาดที่คิดอย่างนั้นเนี่ย ก็เลยแบบว่าได้เตรียมเวทีขนาดใหญ่ โดยตัวฉัน เพื่อตัวฉัน ของตัวฉันขึ้นมายังไงล่ะคะ ครับ ดรโรมันนะครับ เกาะยักษ์ยังไงล่ะคะ เกาะยักษ์ แบบว่าเวทีของแนวแบบว่าญี่ปุ่น และถ้าเกิดพูดถึงเกาะยักษ์แล้วก็ ก็ต้องพูดถึงโมโมทาโร่ ถ้าพูดถึงโมโมทาโร่แล้วก็ ก็ต้องพูดถึงพระพูดสามคน ทางเธอที่เป็นอย่างนั้น ทำไม ทำไมไอ ทำไมช่องที่เป็นหมาเนี่ยถึงไม่ใช่เป็นตัวฉันล่ะคะ เนี่ย หูเนี่ยคืออะไร Don't you understand?
คนที่แบบทำหน้าที่ที่เป็นหมาดีกว่าฉันเนี่ยมีอยู่หรอคะถ้าเกิดมีอยู่แล้วก็ขอขอให้ออกมาเลยค่ะตอนนี้มีแล้วครับมีอยู่คนหนึ่งครับคุณหมาแห่งชินจูกุครับเจ๊ เออท่านเจ้านาย ก็ขอพูดตรงๆนะรู้สึกได้ถึงแบบว่าความกดดันแบบมหาศาลมากเลยอะตัวเป็นหมาอยู่นี่แสงจากตานั้นน่ะมันเป็นยักษ์แน่เลย มันแบบเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งของยักษ์แน่เลยอะเจ้านั่นน่ะต้องเป็นประเภทเดียวกับท่านมาซาโกะแน่เลย ฟู ก็คิดเอาเองนะคะว่าต้องแบบลืมอยู่แน่เลยสงสัยจะลืมอยู่ใช่ไหมล่ะเนี่ย ก็เลยลองรอดูสักพักนึงอะแต่รอไปขนาดไหนเนี่ยก็มี offer มาสักที ก็เลยโกรธขึ้นมาแล้วอะค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ก็แบบว่ามาที่ Onigajima เอง แล้วก็แบบว่าหาโอกาสหาให้มีตัวเองเนี่ยมีบทบาทขึ้นมานะคะ จ้ะ แต่ว่าแต่ว่า จะว่าเป็นแบบว่าเกียรติยศของนางเอกหรือเปล่านะฉันเนี่ยก็มีแบบเกียรติของตัวเองอยู่ แต่นะถ้าเกิดไม่ดื่มเหล้าสักหน่อยเนี่ยก็คงแบบลุยต่อไม่ไหวก็เลยไปดื่มเหล้าที่ร้านน้ำชาตรงแถวนั้นน่ะทำไมร้านน้ำชาขายเหล้าวะ แบบว่าปล่อยให้อารมณ์ไปตาทำไปตามใจเลย โต้หรือคือเรื่องอย่างนี้แหละค่ะ จ้ะก็คือเมาแล้วโผล่มานะจ๊ะ โถ่ยเจ้าแอนิมอลตัวเนี้ยแบบว่าทำตามแบบความต้องการของตัวเองเหมือนทุกทีเลยฮะ ถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยไปเล่นที่อื่นไป เฮนดะ ความกุ้มใจที่คนที่เป็นตัวเอกอย่างคิโตกิซังเนี่ยไม่เข้าใจหรอกค่ะสำหรับคนอย่างคุณเนี่ยฉันขอมอบคำพูดนี้ให้แล้วกัน อย่าคิดว่ามีตลอดนะไอช่องเซอร์วานน่ะ ดังนั้นก็มาสู้กันดีกว่าท่านเจ้านายและก็เหล่าผู้ที่เล็งจะเป็นหมาทั้งหลาย เห็นอย่างเงี้ยฉันเนี่ยก็เป็นสายกินเนื้อ ก็เป็นแบบว่าฮันนี่จังเกอร์นะคะ ความมั่นใจที่แบบว่าจะดำเนินเนื้อเรื่องไปโดยที่ไม่มีฉันไม่เกี่ยวข้องเนี่ยจะขอปราบนะตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้พูดอยู่ได้นะจะบอกว่าไม่ว่าดูยังไงเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่หรือ ไม่ได้นะคุณโคจิโร่ซัง ถามมาว่าซังเนี่ยถึงจะเห็นอย่างนั้นก็เถิดแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าเสียใจง่ายนะแล้วก็โกรธง่ายด้วย ก็แบบว่าไม่ปล่อยคำพูดที่สงสัยอะไรออกไปเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไปเนี่ยน่าจะเป็นกฎพื้นฐานในการจัดการหล่อนนะ ยา มาชูจังแล้วก็แบบลามกถึงแม้จะเป็นสายสาวบริสุทธิ์เหมือนกันก็เถิดแต่ไม่ยกโทษให้หรอกนะ เอาล่ะเอาล่ะถึงเวลามันเลทกันแล้วเลทเจ้าเนี่ยคือยักษ์สีฟ้ามีนามว่าวาซาฮามิมารุถ้าแปลตรงๆนะครับก็คือว่ากินไอ้เทคนิค เป็นยักษ์ที่มีร่างแยกของ วาสะหรือวิชานะครับผมหรือว่าไอ้เทคนิค แล้วก็ฉันคนนี้ที่มีชื่อเสียงในการแบบว่าใช้เทคนิคที่ทำให้คนที่เนี่ยมีความสุขต่อคนที่เป็นรัก จะทำวิชาอะไรออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ผลหรอกค่ะ ใช้แผนการอะไรงั้นหรือ อย่ามาดูถูกเทคนิคการขับขี่ของฉันนะคนละเรื่องเฮีย ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งแบบไหนก็เถิดก็สามารถวิ่งผ่านได้อย่างง่ายดายด้วยวิชาแบบว่าควบคุมแต่สุดยอด ไม่มีคำว่า cross out นั่นน่ะคือ Golden Drive ของฉันยังไงล่ะ ถึงแม้จะเป็นการแข่งด้วยเทคนิคแล้วก็ก็ไม่ต้องเกรงใจ Fox ฉันเนี่ยจะขอลงมือลงแรงเต็มที่เลยแล้วกันนะ โอเคครับผมก็เข้าช่วงในการแบบไปล่ายักษ์ก่อนนะก็เดี๋ยวรอให้พี่หมดถึงจะไปต่อได้นะครับผม โอเคครับผมก็ยักษ์ฟ้าจบโดนจัดการไปเรียบร้อยแล้วล่ะเข้าสู่บทที่เก้าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้ากันเลยดีกว่าอย่ารอช้า ก็ศัตรูตอนนี้เราก็ยังใช้ได้แค่เกสเซอร์วานที่มีมาให้นะครับผม แล้วทีเนี้ยไอ้ศัตรูเนี่ยมันแบบว่าคือทามาโมแคทใช่ไหมมาแบบว่าตัดสินใจกันตัดสินกันว่าใครเนี่ยมีความน่าเป็นหมามากกว่ากัน ผมก็เลยจัดทีมมะหมาขึ้นมาเพื่อจัดการมันนะครับผมคือจริงๆก็เอาแค่เอาฮาแหละไม่มีอะไรมาก บทที่เก้าปราบวาซาฮามิมารุศึกตัดสิน
牛若丸と覚えてもらおう。
โอเคก็จำว่าข้าคือชิวากะวามุมารุไว้แล้วกันนะโอเคลุยกันเลยดีกว่าครับ
いいじゃん、いいじゃん。
ศัตรูก็นะเลเวลน้อยๆจัดการได้สบายๆนะครับผมรีบจัดการกันเลยดีกว่าอย่ารอช้าไม่ชนะท่าเลยนะแต่ว่าเอาเถอะเอาสนุก
やっ、邪魔。
แห่ มาไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
いざ。
พี่สามหมื่นเนี่ยโอ้โหเยอะจังเลยอ่ะ
おま、はい。やっ。
ฮุก ฮุกโอ้โหทีเดียวก็หมื่นห้าเข้าไปแล้วไม่ นี่เกิดชนะท่าคงตายไปแล้วใช่ไหมเนี่ย มาอัดเลยอัดมาอัดมา นี่มันทำอะไรได้วะไม่ยังไม่ค่อยใช้โลโบอ๋อลดเอ่อลดพลังโจมตีศัตรูนะครับผม แล้วก็ลดไอ้นี่โอเครีบจัดการกันเลยดีกว่า ไปเลยครับพี่หมา
オッケー。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยให้รู้กันซะมั่งว่าใครเป็นหมา เฮ้ย เรียบร้อย เออเออ ฉันเนี่ยอยากจะมีบทมากกว่านี้จ้ะอยากจะมีโฮกุใหม่อยากจะมี skill ใหม่อยากจะมีชุดใหม่อยากจะเปลี่ยนชุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย เยอะกันไปแล้วโอ้ยนั่นน่ะมันก็แบบเปลี่ยนเกือบหมดเลยไม่ใช่เหรอฟ็อกเมาหน้าฟ็อกตอนปีเราก็ได้ชุดว่ายน้ำไปแล้วไม่ใช่เหรอ ท่านทามาโมโนมาเอะก็เข้าใจความรู้สึกนะครับนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามฉันเนี่ยคือหมาค่ะจ้ะ ทำไมงั้นหรือเพราะท่านทามาโมโนมาเอะเนี่ย อายุมากกว่าท่านเจ้านายแทนจะเรียกว่าตำแหน่งหมาเนี่ยน่าจะเรียกว่าท่านแม่ที่รอกันกลับมาจะดีกว่านะ อ่าอ่าไม่ได้ยินไม่ได้ยินเรื่องอายุอะไรพวกนี้ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย ยะแต่ว่าเหมือนได้ยินเสียงอะไรทดแทนเลยอะนี่มันหรือว่าเสียงจากสวรรค์ ใครบอกกันว่าเกาะยักษ์เนี่ยจะเป็นสุดท้าย จนกว่าจะไม่ยอมแพ้เนี่ยมันจะมีบทของญี่ปุ่นบทที่สองและบทที่สามตามมาจ้ะก็มันก็มีนะ เอาจริงเหรอคะเนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังไว้นะแต่จะรออยู่ คงไม่ใช่มีบทที่สามตามเกาะยักษ์มาจริงๆนะเนี่ยเอาเป็นว่าชนะแล้วค่ะถึงจะเกิดอะไรหลายเรื่องขึ้นก็เถิด เกิดหลายเรื่องเกินไปแล้วล่ะครั้งเนี้ยมันแปลกกันไปแล้วเจ้านั่นน่ะ ดูเหมือนว่าจะพูดถึงเหล้าด้วยนะครับ เรียกว่าแบบเมาเหล้าหรือเปล่านะ เหล้าเหล้างั้นหรือหรือว่า เกิดอะไรขึ้นหรอคิโตกิคุง ก็นะเพิ่งผ่านมาไม่นานนี่น่าจะรู้ดีนี่ ยะไม่มีอะไรหรอก เวลาแบบขี่แบร์อยู่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยก็ไม่ควรจะดื่มเหล้าเนี่ยก็แค่เรื่องอย่างนั้นเท่านั้นแหละจ้ะขับขี่ห้ามดื่มเหล้าโอ้เยี่ยมมากเลย ตรงนั้นเนี่ยแบบรักษากฎกติกางั้นหรือเนี่ย ไม่ได้เก่งอะไรหรอกมันก็เรื่องปกตินี่ก็ฉันเนี่ยเป็นฮีโร่ของเด็กๆนี่นาโอ้โหเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เด็กๆเหล้าเนี่ยเอาไว้เป็นผู้ใหญ่แล้วก็กลับถึงบ้านแล้วต่างหาก สำหรับพวกเราไรเดอร์ที่ขี่ไอ้เครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบร์เท่านั้นมันยังมีพวก monster ด้วย คนที่เป็น biker เนี่ยต้องไม่ทำให้คนอื่นลำบากเพราะความไม่เก่งของตัวเอง โอ้ห้ามขับขี่ระหว่างขับรถสินะครับ มันเป็นคำพูดที่ดีมากสำหรับการสั่งสอนเลยนะคะเนี่ยในการศึกษาค่ะเอาล่ะถึงจะรู้สึกผิดกับคุณทามาโมะบ้างก็เถิดก็พวกเราเนี่ยก็สามารถได้กุญแจที่ยักษ์ฟ้าเนี่ยถืออยู่แล้ว เท่านี้ก็สามารถเคลียร์ประตูใหญ่อันนี้ได้แล้วก็พวกเรามาเดินหน้ากันต่อดีกว่านะคะ โอเคได้ตั๋วฟ้ามาหนึ่งอันไม่ใช่ตั๋วฟ้า <laughs> ตั๋วทองมาหนึ่งอันนะครับไปจับเกลือกันแล้วก็ได้กล่องแดงไอ้ถั่วแดงนะครับผมไว้แบบเพิ่มพลังโจมตี buster โอเค ก็เคลียร์ประตูที่สองแล้ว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 มาถึงร้านน้ำชานะครับผมตอนที่สิบมีสามอันโอเคไว้เจอกันในวิดีโอครั้งหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ